ไม่ซื้อ
กินอะไรดี
ไม่รู้ว่ามีอะไรน่ะพ่อเลยถ่ายลงหาเพื่อนหมดอะตัดออกนะตอนนี้ตัดออกด้วย
ให้พ่อจะตะส่งให้อาอ้อยเดี๋ยวอ้อยเขาจะเขาเผื่อเขาจะมีทิปให้อะไรเงี้ยเออ
ไม่มีหรอก
อ้าวมาทำงานเนี่ยนี่มาทำงาน
เหนื่อยมาก
เดี๋ยวก็จะโอนให้เป๋สามร้อย
อายุไม่ถึงก็มาทำงาน หนูโดนกรมแรงงานฟ้องแน่ๆเลย
หนูฟ้องนะเดี๋ยวหนูฟ้องกลับนะ ใช้เด็กอ่ะ ยังอายุไม่ถึงสิบแปดเลย
ก็ต้องมีค่าจ้างให้หนูแล้ว ถึงจะได้หนูหนูถึงจะไม่ฟ้องกรมแรงงาน
เอาไปเลยร้อย
สักสามพัน
ร้อยห้าสิบ
บอกคนละสามพันได้ไหม
ไม่เอาไม่ถึงสามร้อยขั้นต่ำสามร้อย
อะไรอ่ะพ่อ
สักห้าร้อยก็ดีนะ
ต้องค่าแรงขั้นต่ำต้องเอาสักห้าหกร้อยถ้าไปขัดชั้นสองทำไมเขาก็สองร้อยไม่เวอร์เลย
ก็เหรียญปะเนี่ย